วันนี้เรามาล้างหน้าแบบไม่ง้อสำลีด้วย Cleansing Balm ตัวเด็ด Banila Co มาดูกันค่ะว่าเขาจะล้างได้ดีขนาดไหน
NEONUK.
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาล้างหน้ากันนะคะด้วย Banila Co Clean It Zero นะคะ รุ่นที่นุกใช้นะคะ สีชมพูนะ เป็นสูตร original นะคะ ช่วงนี้นะคะก็อินกับการใช้ balm ในการล้างหน้ามากนะ เพราะว่าเราไม่ต้องเอาสำลีมาถูหน้าไงทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่าของ Banila Co นะคะ คือเลิศมากนะคะ ของเขาเป็นเนื้อ balm นะคะ ก็คือในกระปุกจะมีไม้พายมาให้ตักนะคะ เมื่อเรานะคะทาลงไปบนหน้านะคะ เขาก็จะ melt นะคะ หรือแบบมันจะละลายทุกคนกลายเป็นเหมือนแบบเนื้อครีมนะคะ แล้วเราก็ถูๆๆวนไปบนหน้าได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้แต่งหน้าเต็มเลยนะคะทุกคน ทั้งลิป matte นะคะ รองพื้นนะ แล้วก็มาสคาร่าคิ้วนะคะ มาสคาร่าตาก็คือใช้ Brow It by น้องฉัตรนะคะ ซึ่งทุกคนรู้กันดีว่านางติดโทนมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้อง Banila Co นะคะ จะเอานะคะเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าออกไหมนะจ๊ะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะ เราก็ตักเจ้า balm ขึ้นมานะคะ แล้วก็นวดวนลงไปบนหน้านะคะ จนรู้สึกว่าเขาแบบละลายแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ใช้มือนะคะ จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็นวดวนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวเนื้อ balm นะคะ เขาก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำนมค่ะทุกคน แล้วเราก็นวดวนไปเรื่อยๆนะคะ จนแบบรู้สึกว่าเครื่องสำอางมันออกหมดแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดล้างเลยค่ะตัวนี้มีน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ รวมถึง Acerola Cherry นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ แล้วก็ยังเป็น antioxidant ด้วย นุกก็ไปล้างหน้ามาทั้งหน้าแล้วนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าหน้าสดมากค่ะ สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ดดูนะคะด้วย cleansing นะคะ micellar water นะคะ มาดูกันว่าน้อง Banila Co นะคะ เขาจะล้างหมดจดจริงไหมนะคะ ทิ้งอะไรเหลือไว้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีมาสคาร่าดำๆนะคะ ยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ก็ต้องยอมรับว่ามาสคาร่าของน้องฉัตรเขาติดทนแน่นปึกจริงๆนะคะ เราก็คงต้องใช้ Eye and Lips Remover ก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีรองพื้นติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านุกยังนวดบาล์มของเขาได้นานไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวคราวหลังอาจจะต้องลองนวดให้นานกว่านี้เนาะ มาสรุปผลกันเลยนะคะ นุกก็คิดว่าเจ้าตัว Banila Co นะคะ ก็ โอเคเลยนะคะ เขาสามารถเอาแป้งผสมรองพื้นนะคะ มาสคาร่าคิ้วออกได้หมดเลยนะคะ ส่วนพวกมาสคาร่าตานะคะ กับลิปแมทนะคะ ที่ติดทนมากๆนะคะ ก็คิดว่าอาจจะต้องพึ่ง Eye and Lips Remover นะคะ ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังล้างหน้านะคะ หน้ามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่มีความแห้งตึงใดๆเลยสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากล้างหน้าแบบไม่ง้อสำลีนะคะ นุกก็คิดว่าเจ้าตัว Cleansing Balm ตัวนี้เหมาะมากนะคะ ที่จะมีประดับห้องน้ำของเรานะคะ ยังไงใครที่สนใจก็ตามไปสอยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ